โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้นะครับผมเราก็ยังคงอยู่กับ Avatar The Last Airbender กับเรื่องราวของ Earthbending นั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าจะมีการอ้างถึงคำศัพท์ตัวละครสถานที่และเหตุการณ์ที่ได้เคยกล่าวไปในคลิปก่อนๆนะครับหากไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปชมคลิปเก่าๆได้ก่อนครับผม โอเคครับไม่เสียเวลาแล้วครับถ้างั้นเราไปทำความรู้จักกับ Earthbending กันดีกว่าครับ Earthbending นะครับเป็น Bending หนึ่งใน4ธาตุหลักมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายควบคุมดินและหินให้แปรเปลี่ยนรูปร่างได้ดั่งใจถูกใช้โดยชาวอาณาจักรปัตตภีและพลเมือง Republic City ดินเป็นธาตุแห่งสสาร Earthbender มักจะมีความอดทนสูงและมีความแข็งแกร่งทางร่างกายมากกว่าชนเผ่าอื่นๆแต่เดิมแล้วผู้คนเคยรับ Earthbending จากเต่าสิงแต่เมื่อหมดวาระของมันโอมาและชูได้กลายเป็น2คนแรกที่เรียนรู้ Earthbending จากตุ่นแบดเจอร์หลักของ Earthbending อยู่ที่การใช้จิงกลางซึ่งเกี่ยวกับการรอและรับฟังอาศัยจังหวะที่ถูกต้องในการโจมตีและเมื่อได้โอกาสพวกเขาจะรีบลงมือทันทีพูดง่ายๆก็คือ Earthbender จะอดทนรอให้ศัตรูโจมตีและหาโอกาสโจมตีสวนกลับนั่นเอง เหมือนกับ Bending ธาตุอื่นๆครับผู้คนรับพลัง Earthbending จากเต่าสิงดินเพื่อออกไปหาอาหารในป่าวิญญาณหลังจากที่เต่าสิงไม่ปกป้องมนุษย์แล้วหญิงสาวโอมาและชายคนรักของเธอชูเป็นมนุษย์คู่แรกที่ได้พบกับตุ่นแบดเจอร์ที่มีความสามารถในการ Earthbending พวกเขาเฝ้าดูและเลียนแบบท่าทางของมัน ทั้งสองถูกแยกจากกันเพราะสงครามระหว่างหมู่บ้านพวกเขาจึงใช้ Earthbending สร้างถ้ำวงกตขึ้นมาระหว่างสองหมู่บ้านที่ไม่มีใครสามารถผ่านไปได้โอมาเดินทางผ่านเขาวงกตมาหาชายคนรักของเธอที่จุดนัดพบทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งชูได้ตายในสนามรบและไม่ได้มาพบเธอในวันนั้นโอมาเศร้ามากจนระเบิดพลังของเธอออกมาเธอต้องการให้สงครามระหว่างสองหมู่บ้านนั้นจบลงโดยใช้ความรักของเธอเป็นบทเรียนชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านร่วมมือกันสร้างเมืองขึ้นมาใหม่จนเกิดเป็นโอมาชูซึ่งอยู่มาถึงปัจจุบันเกิดเป็นตำนานที่เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ The Legend of Two Lovers และมีถ้ำวงกตนั้นชื่อว่า Cave of Two Lovers Earthbending เป็น Bending ที่มีความหลากหลายมากที่สุดสไตล์ในการ Bending นั้นมีตั้งแต่แบบแข็งกร้าวอย่างหน่วยไต้ลี่ซึ่งเป็นสไตล์ที่ถูกใช้มากที่สุดในการ Earthbending ไปจนถึงสไตล์ที่ถูกคิดค้นขึ้นด้วยตัวเองอย่าง TOPH เด็กสาวตาบอดที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร Earthbender ทั่วไปมักจะมีร่างกายที่กำยำแข็งแรงถึกทนและมีความตรงไปตรงมาเทคนิคที่พวกเขาใช้นั้นก็เป็นการสะท้อนตัวบุคลิกของพวกเขาเองพวกเขามักจะตัวติดพื้นเสมอโดยเฉพาะร่างกายท่อนล่างเพราะฉะนั้น Earthbender หลายคนมักจะไปไหนมาไหนด้วยเท้าเปล่าเพื่อเพิ่มการเชื่อมต่อกับพื้นดินที่มากขึ้น Bending นี้แตกต่างจาก Bending อื่นตรงที่พวกเขาจะรักษาระยะห่างระหว่างตัวเองกับคู่ต่อสู้ทั้งในเชิงรับและเชิงรุกใช้ความแข็งแกร่งของสมดุลทั้งสองด้านในการเอาชนะคู่ต่อสู้ ในส่วนความสามารถของ Earthbender นะครับก็จะมีทั้งดินหินโคลนทรายปะปนกันไปนะครับผมเพราะฉะนั้นที่ผมพูดว่า Earth ทั้งหมดนะครับมันก็หมายถึงทั้งดินทั้งหินนั่นแหละครับผมโอเคครับเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม Earth and Stone Levitation ยกหรือขว้าง ดินหรือหินใส่คู่ต่อสู้ด้วยการชกหรือเตะ ท่าโจมตีสุดธรรมดาของ Earthbender ยิ่งมีพลังมาก ยิ่งยกหินหรือดินขนาดใหญ่ได้มากขึ้น Earth Material Manipulation Earthbender ไม่ได้ควบคุมได้แค่ดินหรือหินเท่านั้น ยังรวมถึงถ่านหิน เพชร คริสตัล และแร่ธาตุต่างๆในดินได้ด้วย อุกกาบาตก็ด้วยนะ Earth Block เลื่อนผืนดินข้างหน้าขึ้นมาเพื่อป้องกันการโจมตี Earth Column ดันดินใต้เท้าขึ้นมาในลักษณะของเสา ใช้โจมตีและเสริมแรงในการกระโดด Earth Compression บีบอัดดินให้มีขนาดเล็กลง เป็นท่าที่ยากพอสมควร แต่ถ้าใช้ Earthbender หลายคนช่วยกันก็จะง่ายขึ้น Earth Hand หรือ Earth Mannequin สร้างร่างหรืออวัยวะของคนจากดิน มักถูกใช้ในการฝึก Earth Launch ขยับผืนดินใต้เท้าตัวเอง ส่งผู้ใช้ขึ้นไปบนอากาศ ใช้ในการเพิ่มความเร็วในการเดินทาง Earth Shelter เรียกแผ่นดินเรียบเนียนขึ้นมาก่อเป็นกระโจม ใช้ในการอยู่อาศัยและขังศัตรู แต่ขัง Earthbender ด้วยกันไม่ได้นะ Earth Sinking จมศัตรูลงในพื้นดิน Earth Smash ทำลายก้อนหินได้โดยง่ายจากการต่อยหรือเตะ Earthquakes หรือ Fissures ชก ทุบ หรือกระทืบพื้น ส่งแรงสั่นสะเทือนคล้ายแผ่นดินไหว ทำให้คู่ต่อสู้เสียสมดุล สามารถก่อให้เกิดดินถล่มได้ด้วย Quicksand ทำให้พื้นเป็นทรายดูด สกัดการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ Rock Hanging ยึดตัวเองกับผนังหรือเพดาน โดยใช้เศษหินที่ติดตัวอยู่เป็นตัวช่วย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของถุงมือหิน Rock Shield ยกแผ่นหินข้างหน้าขึ้นมาป้องกัน Rock Slide ทำให้เกิดและเปลี่ยนแปลงทิศทางของหินถล่มได้ Sand Spout คล้ายๆกับ Water Spout และ Air Spout ใช้ทรายสร้างพายุหมุนใต้เท้า ช่วยในการเคลื่อนที่ Slab Shackles ตรึงร่างของศัตรูไว้กับพื้นหรือกำแพงดิน Water Filtering แยกชั้นดินออกจากของเหลว จำเป็นต้องมี Water Bender ช่วย Dust Cloud สั่นมวลดินไปมาทำให้เกิดฝุ่นใช้ในการพรางตัว Earth Armor ใช้ดิน หิน หรือแร่ธาตุอื่นๆ มาติดตัวเป็นเกราะ Earth Bomb ส่งหินหรือดินก้อนยักษ์กระแทกใส่คู่ต่อสู้ Earth Tunneling สร้างอุโมงค์ใต้พื้นดิน สามารถเปิดและปิดทางเข้าได้อย่างอิสระ Earth Wave สร้างคลื่นดินขึ้นมา ช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ Magnetization เรียกหินหรือดินมาติดตัวได้ อรรถประโยชน์มากๆ Remote Earth Bending เรียกใช้ดินหรือหินจากระยะไกลกว่าปกติได้ Compressed Rock Bullets บีบอัดหินให้มีขนาดเล็ก และยิงออกไปเป็นลักษณะของกระสุน Enhanced Earth Armor เป็น Earth Armor ที่แข็งแกร่งกว่า และมีขนาดใหญ่กว่า Enhanced Earth Levitation ยกก้อนดินหรือหินขนาดมหึมาได้ รวมถึงสามารถขว้างปาได้ด้วย Powered Compression บีบอัดก้อนดินหรือก้อนหินให้อยู่ในขนาดเล็ก แต่แข็งแกร่งกว่า อวตารใช้ความสามารถนี้ในตอนที่เรียกดินมาใช้และหมุนเอาไว้รอบๆตัว Tectonics แปรสันฐาน เคลื่อนย้ายมวลดินขนาดใหญ่มากๆได้ อวตารคิโยชิใช้ความสามารถนี้ในการสร้างเกาะคิโยชิขึ้นมา Lava Bending แปรสภาพดินให้กลายเป็นลาวาได้ เหมือนที่ Water Bender ทำให้น้ำเป็นน้ำแข็ง แต่เป็นทักษะที่หายากมากๆ Lava Bender ในปัจจุบันนะครับที่เป็นที่รู้จักปรากฏเพียง 5 คนเท่านั้นนะครับ ก็คืออวตารก่อนอวตารอย่างเช่น อวตารคิโอชิ อวตารโรคุ กาซานและโบลินเท่านั้นนะครับ Metal Bending ควบคุมโลหะได้เหมือนดิน เป็นทักษะที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยทอฟ เธอสามารถสัมผัสได้ถึงเศษดินที่ปะปนอยู่กับโลหะ Earthbender ส่วนใหญ่ไม่ได้มีความสามารถนี้ หลังสงคราม100 ปี ทอฟได้ก่อตั้ง Metal Bending Academy ขึ้นมา เพื่อสอนเหล่า Earthbender ที่มีความสามารถนี้ จนเกิดเป็นกองตำรวจ Metal Bending เพื่อรับใช้เมือง Republic City นั่นเอง Mud Bending ควบคุมโคลนได้ แต่จะไม่คล่องและลื่นไหลเท่ากับก้อนดิน Rock Gloves และ Rock Shoes หน่วยไต้ลี่ใช้ถุงมือหินและรองเท้าหิน ร่วมกับการ Earth Bending ทำให้สามารถไต่กำแพงได้ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ รวมถึงสามารถจับศัตรูได้อย่างง่ายดาย Sand Bending ควบคุมทรายได้เหมือนดิน เป็นสไตล์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากเหล่า Sandbender พวกเขาเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วบนทราย ทอฟเองก็มีความสามารถนี้เช่นกัน Seismic Sense รับแรงสั่นสะเทือนผ่านผืนดิน ทำให้สามารถมองทะลุพื้นดินลงไปได้ เดิมทีแล้วเทคนิคนี้เป็นของตัวตุ่นแบดเจอร์ เพราะมันตาบอดนั่นเอง ทอฟเองก็เช่นกันที่มองเห็นผ่านทักษะนี้ และยังส่งต่อทักษะนี้ให้กับลูกทั้งสองของเธออีกด้วย นอกจากจะใช้ในการมองเห็นแล้ว ยังสามารถสัมผัสถึงการหายใจ การเต้นของหัวใจ เป็นผลทำให้วิชานี้นะครับสามารถจับโกหกได้ด้วย Earthbender นะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งปริมาณดินในการต่อสู้มากนัก เพราะเข้าจริงๆแล้ว ดินก็มีแทบทุกที่ พลังงานที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนตัวของแผ่นดินอย่างแผ่นดินไหว จะช่วยเพิ่มพลังให้แก่ Earthbender คือ Earthbender จะมีพลังเพิ่มขึ้นขณะเกิดแผ่นดินไหวนั่นเองครับ รวมถึงพวกเขาจะมีพลังเพิ่มขึ้นอีก หากอยู่ใกล้รอยเลื่อนของโลกนั่นเอง โดยพื้นฐานด้านร่างกายที่มีความแข็งแกร่งกว่าชนเผ่าอื่นๆ จึงมีความอดทนที่สูง และไม่สามารถถูกโค่นล้มได้ง่ายๆ นอกจากนี้นะครับ ยังมีความสามารถที่หลากหลายทั้งโลหะ ทราย หรือแม้แต่ลาวาที่หายากมากๆก็ตาม ทั้งนี้ยังไม่มีใครที่มีความสามารถทั้งหมดในคนคนเดียวนะครับ ถึงแม้ว่า Earthbender จะควบคุมดิน หิน ทราย โลหะ เพชร หรือแม้แต่ถ่านหินได้ก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถควบคุมโลหะบริสุทธิ์ได้ เช่น แพลตินัมเป็นต้น พวกเขาจำเป็นต้องพึ่งร่างกายท่อนล่างอย่างมากในการ bending ถ้าถูกทำให้ลอยขึ้นจากพื้นแล้วก็สิ้นฤทธิ์เลยทีเดียวครับ ทอฟนะครับ นอกจากมีสไตล์เป็นของตัวเองแล้ว เธอยังเป็นคนคิดค้น Metal Bending และยังเคยเป็นถึงหัวหน้าตำรวจอีกด้วย ก่อนที่เธอจะสามารถก่อตั้งมหานครโลหะซาวฟูขึ้นมา เธอมีลูกสองคนนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงดูนัก แต่ก็ยังสามารถถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ได้เป็นอย่างดี เธอตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาทางสว่าง ละทิ้งปัญหาทางโลกไปอยู่ที่บึงหมอกเพียงลำพัง จนถึงวัยชรา และคอร่าไปพบเธอเข้า เธอสามารถมองเห็นลูกๆของเธอ มองเห็นเมือง มองเห็นสิ่งต่างๆทั่วโลก ผ่านต้นไม้ที่บึงหมอก เพราะต้นไม้นั้นฝังรากลึก แผ่ขยายไปทั่วทุกมุมโลกนั่นเอง ทอฟเป็นคนที่ 3 ที่เรียนรู้ Earthbending จากตุ่นแบดเจอร์ เธอยังเป็นหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวละครนะครับผมที่มีชื่อเต็มนะครับ ก็คือมีนามสกุลนั่นเองก็คือทอฟเบฟง แถมยังเป็นตัวละครเดียวที่ตาบอดอีกด้วยครับ ท่าทางในการ bending ของ Earthbender นะครับมาจากกังฟูที่เรียกว่าฮังกา เป็นกังฟูที่มีการปักหลัก ขยับน้อย มีการเตะและต่อยที่รุนแรง การเคลื่อนไหวนั้นมักจะเลียนแบบสัตว์ต่างๆ เช่น เสือหรือนกกระเรียน มีข้อยกเว้นครับ ในสไตล์ของ TOPH นะครับ เธอใช้มวยจีนที่เรียกว่า Southern Praying Mantis ซึ่งใช้การก้าวขามากกว่าเพื่อเพิ่มระยะในการมองเห็นของเธอนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลของ Earthbending ที่ผมรวบรวมมาให้ฟังกันครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับผม แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับผมเลื่อนลงไปดูที่แถบเวลาเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาในคลิปเนี่ยมันยังเหลืออีกสักพักเลยนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมนะครับจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับคือข้อมูลเกี่ยวกับทฤษฎีของ Lava Bending ที่ผมสงสัย ซึ่งมันยาวมากๆ หากไม่ประสงค์จะรับชมต่อก็ไม่เป็นไรครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้อยากเจาะลึกขนาดนั้นนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับสำหรับคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้และไม่ดูต่อฝากไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากฟังต่อก็เชิญเลยครับผมแต่ผมปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้จริงๆครับ และต่อไปนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับ Lava Bending ที่ผมสงสัยและวิเคราะห์มาครับ Lava Bending นะครับมีความสามารถในการแปรสภาพดินให้กลายเป็นลาวาได้ เหมือนที่ Water Bender ทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง แต่เป็นทักษะที่หายากมากๆ Lava Bender ที่เป็นที่รู้จักปรากฏเพียง 5 คนเท่านั้น คืออวตารก่อนอวตารหยางเชน อวตารคิโยชิ อวตารโรคุ กาซานและโบลิน ข้อมูลที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ คือข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ผมค้นข้อมูลประจำนะครับ และผมคิดว่ามันเชื่อถือได้ แต่มีแฟนๆของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมหลายคนรวมถึงผมด้วย สงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงนำ Lava Bending มาเปิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เพราะตัวผมเองก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้ Lava Bending เนี่ยทำไมคนธรรมดาที่ไม่ใช่อวตารอย่างโบลินและกาซามันถึงใช้ได้ ซึ่งส่วนนี้นะครับทางผู้พัฒนาและผู้ผลิตเนี่ยไม่ได้อธิบายไว้ชัดเจนเหมือนกันครับ ผมเลยจะขออภิปรายเกี่ยวกับเรื่องนี้ร่วมกับคุณผู้ชมนะครับ เอาละครับผมไปลุยกันเลยครับ ผมไปหาข้อมูลมาหลากหลายที่มากนะครับผมทั้งเว็บไซต์เชื่อถือได้ แล้วก็ทฤษฎีที่แฟนๆเขาคิดค้นขึ้นมานะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มอภิปรายกัน ผมขออธิบายสิ่งที่เราทราบเกี่ยวกับ Lava Bending กันก่อนนะครับ เราทราบว่า Lava Bending เป็นทักษะที่หายากมากๆในบรรดา Earthbender มีเพียง 2 คนเท่านั้นที่ทำได้ก็คือโบลินและกาซาน ไม่นับอวตารนะครับ TOPH รู้จักทักษะนี้อยู่แล้ว เป็นทักษะพิเศษมากๆจริงๆ ไม่เหมือนกับ Metal Bending ที่มีหลายๆคนทำได้นะครับ จากการสนทนาของหวันและลาวาในยุคโบราณนะครับ ที่กล่าวว่าคนธรรมดาสามารถมี bending ได้เพียงหนึ่งธาตุเท่านั้น เพราะการถือครองหลายธาตุนั้น มีพลังมากเกินไปที่มนุษย์จะรับไหว เพราะฉะนั้นนะครับพลังในการ bending ที่อยู่ในตัวอวตารเนี่ยไม่ได้อยู่ในร่างกายของผู้อวตารนะครับ แต่อยู่ในตัววิญญาณแห่งแสง หรือก็คือลาวานั่นเอง จึงนำไปสู่ทฤษฎีที่แน่นอนว่ามนุษย์ธรรมดานั้นไม่สามารถผสมธาตุหรือ bending ได้หลายธาตุอย่างแน่นอน เราทราบว่ามาโก้และโบลินมีพ่อและแม่เป็น bender คนละธาตุกัน คือดินและไฟ ซึ่งมาโก้เป็น Fire Bender ส่วนโบลินเป็น Earth Bender ครับ ปุ่มหลังของกาซานนั้นไม่ได้ถูกเปิดเผยมากนัก เพียงแต่ว่าเขาเป็น Earth Bender ที่พเนจรมาแล้วทั่วโลก และเป็นมนุษย์คนแรกที่สามารถ lava bending ได้ ถูกจับขังในคุกไม้กลางทะเลมาแล้ว 13 ปี ในข้อหาพยายามลักพาตัวอวตารคอร่าตั้งแต่เด็ก ร่วมกับภาคีบงกชแดง และเริ่มมีหนวดตั้งแต่อายุ 10 ขวบ อันนี้ไม่ต้องรู้ก็ได้มั้ง เอาละครับผมจึงขอนำทฤษฎีที่ผมศึกษามาอภิปรายให้ฟังกันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 ทฤษฎีด้วยกันนะครับผม ทั้งที่ผมเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะ อาจจะยาวสักหน่อย ถ้าใครเห็นด้วยกับทฤษฎีไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ทฤษฎีที่ 1 ครับผม Advanced and Complex Star Over Time นะครับ ทฤษฎีนี้ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนา การเปลี่ยนแปลง การรวมกันของหลาย ๆ อย่างผ่านกาลเวลานะครับ เช่น การแต่งงานข้ามเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิต การนำ bending มาเป็นกีฬาเป็นต้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จึงนำไปสู่ Earth Bending สไตล์ใหม่ของกาซานและโบลิน ที่บังเอิญไปปลดล็อกความสามารถนี้เข้าโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสมัยสงคราม100 ปี แทบจะไม่มี Earthbender คนไหนเลยที่อาศัยอยู่นอกอาณาจักร หรือเดินทางไปรอบโลกนะครับ จน 2 คนนี้ค้นพบทักษะนี้ขึ้นมานะครับ จากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นอกประเทศนั่นเอง โอเคครับ ทฤษฎีที่ 2 ครับ Life or Death Situation ทฤษฎีนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของการผ่านสถานการณ์ชี้เป็นชี้ตายนะครับผม เราไม่รู้ปุ่มหลังของกาซานว่าเขาเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาหรือไม่ แต่โบลินมีความสามารถนี้ขึ้นมาในตอนที่หมดหนทางหนี ลาวานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเขาตรงหน้า โบลินทำท่าผลักมันออกไป และเขาก็เพิ่งรู้ว่าเขาเองก็ lava bending ได้ เป็นเพราะประสาทสัมผัสหรือสัญชาตญาณบางอย่างนะครับ ในตอนนั้นทำให้ความสามารถนี้ถูกปลดล็อกออกมา ทฤษฎีที่ 3 ครับ Rarity ทฤษฎีนี้ว่าต่อจากเรื่องที่ TOPH พูดนะครับ ว่าความสามารถในการควบคุมหรือสร้างลาวานั้นหาได้ยากมากๆ มันไม่ได้มีกันง่ายๆ โบลินและกาซานอาจจะเป็นเพียง 2 ใน 10 ล้านคนที่มีความสามารถนี้ กรณีนี้นะครับเป็นแบบเดียวกับ Metal Bender นะครับ แต่ว่าอันนี้คือหายากกว่ามากๆแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปครับ Latent Ability ทฤษฎีนี้นะครับผมว่าด้วยเรื่องของความสามารถที่หลบซ่อนอยู่ในตัวนะครับ แบบไม่รู้ตัว เขาว่ากันว่าเป็นเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิหรือ temperature control นะครับ คล้ายๆกับที่ water bender สามารถแช่แข็งสิ่งต่างๆนะครับ ให้กลายเป็นน้ำแข็งและ fire bender มี heat control นะครับ ที่สามารถควบคุมความร้อนได้ และเขายังบอกอีกนะครับว่ามันแอบซ่อนมาในสายเลือดของแม่โบลินนะครับที่เป็น fire bender แต่ดันได้พ่อมาเยอะกว่า ตัวโบลินก็เลยกลายเป็น earth bender และมีความสามารถหลบซ่อนในรูปแบบของ temperature control งี้มาโก้ก็ต้องได้อะไรมาบ้างสิ แต่ยังหาไม่เจอ อย่างนี้เหรอ ต่อไปนะครับ absent bending ทฤษฎีนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของ lava bending นั้นมันเคยมีอยู่มาก่อนแล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรเลย แต่สูญหายไปด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันอันตรายเกินไป จึงไม่มีการส่งต่อวิชานี้อย่างแน่นแฟ้นนะครับ ต่อไปครับทฤษฎีสุดท้ายนะครับ unusual parentage นะครับผมทฤษฎีนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของสายเลือดพ่อและแม่ของโบลินและมาโก้นะครับผมพ่อเป็น Earthbender แม่เป็น Firebender ทำให้โบลินมีความสามารถนี้ขึ้นมามันก็ฟังดูง่ายนะครับผมไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะและนับเป็นเรื่องใหม่นะครับในโลกของแอนิเมชันเรื่องนี้ด้วยเป็นเพราะสงครามนะครับที่กีดกันไม่ให้ชาติพันธุ์ต่างๆไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวกนักจนสงครามสงบลงและเกิด Republic City ขึ้นนะครับทุกประเทศปรองดองกันรักใคร่กันดีจนเกิดคู่รักข้ามพันธุ์นั่นเอง ก็ฟังดูมีเหตุผลนะครับผมแต่ตัวผมไม่เห็นด้วยเพราะถ้าจะมีคนค้นพบตั้ง2คนนะครับในช่วงเวลา70ปีเนี่ยผมว่า TOPH น่าจะเป็นก่อนเพราะ TOPH เดินทางร่วมกับอวตารมาหลากหลายที่มากเลยนะครับผม ก็ฟังดูเป็นไปได้นะคือมันจะตายจริงๆนั่นแหละแต่ผมก็คิดว่าฟังไม่ขึ้นอยู่ดีครับในระหว่างนี้ไม่มี Earthbender คนไหนที่เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เลยเหรอ70ปีเนี่ยนะ เป็นเพราะว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยมันพูดออกมาเองนะครับผมก็เลยเชื่อในทฤษฎีนี้มากที่สุดนะครับโบลินเองก็ไม่สามารถ Metal Bending ได้ทั้งนั้นที่พยายามแล้วแต่ดันมามีความสามารถในการ Lava Bending แทนอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีพรสวรรค์จริงๆนะครับพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องของพรสวรรค์แล้วก็ความสามารถที่หายากๆมากล้วนๆนั่นเองนะครับผม ถ้า Earthbender สามารถควบคุมอุณหภูมิของดินได้จริงๆทำไมน้อยคนนักถึงมีความสามารถนี้นะครับผมและ Sandbender เองก็คงจะสร้างกระจกขายรวยกันเละเทะไปแล้วนะครับและถ้าทำให้แฟร์นะครับผม Airbender ก็คงควบคุมอุณหภูมิได้เหมือนกันนะครับและสามารถควบแน่นอากาศนะครับให้กลายเป็นน้ำได้เหมือนกับ Waterbender นะครับซึ่งมันก็ฟังดูไม่น่าจะเป็นความสามารถที่หลบซ่อนได้เลยนะครับผมดูธรรมดามากๆเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับผม มันก็พอจะมีมูลอยู่บ้างนะพอ TOPH เองก็เคยบอกว่ามันเป็นทักษะที่หายากมากๆไม่ใช่ว่ามันไม่เคยมีมาก่อนแสดงว่า TOPH ต้องรู้จัก lava bending อยู่ก่อนแล้วนะครับแต่อาจจะใช้ไม่ได้หรือไม่อยากใช้นะครับผมเพราะไม่เข้ากับสไตล์ของตัวเองและไม่อยากสอนใครด้วยหรือจริงๆแล้ว TOPH มีความสามารถนี้แต่ไม่พูดถึงมันหรือเพราะว่าเปลี่ยนดินเป็นลาวาแล้วทำให้เธอมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมคิดเองนะครับผมแต่ก็ทฤษฎีนี้ก็น่าจะเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับผม แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ย70 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่มีพ่อแม่คนละธาตุสักคู่จริงๆเลยเหรอที่มีความสามารถแปลกๆขึ้นมา บูมีคายาเทนซินนะครับผมก็เป็นลูกของพ่อแม่คนละธาตุแท้ๆลูกแองกับลูกคาทาร่านะครับแต่ทั้งหมดก็เป็นแค่ bender ธรรมดานะครับผมทั้ง3คนเลยไม่ได้มีความสามารถพิเศษใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับเพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้ตกไปครับสำหรับผมนะครับ คุณผู้ชมนะครับผมคิดยังไงกับทฤษฎีที่ผมรวบรวมมาให้ฟังกันบ้างนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมหรือใครมีทฤษฎีที่เจ๋งกว่านะครับก็ลองคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับผมผมจะเข้ามาอ่านนะครับข้อมูลส่วนนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับคิดยังไงก็ลองบอกกันได้นะครับผมหวังว่าจะชอบกันนะขอบคุณจริงๆนะครับที่รับชมมาจนถึงวินาทีนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับผมผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ